จบบริเวณนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กูจะเปิดตาแล้วนะฮะไม่เปิดซ้ำอืม บอลมันมีเสียงเด็กมารอกูเลยมันบอกหิว มันมีเสียงเด็กมา ว้ายไอ้บอลเว้ยแม่งกูเปิดตาปุ๊บมาอีกแล้ว บอลโอ้ย โอ้ยเหี้ยกูเข้าร่มแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นช้าช้าช้าพี่ช้าช้า
บอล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 กูมาถึงกูนอนเลย ใจเย็นๆนะเรานะกูเรียกรวมพลอยู่ตรงนี้ ต้องเอานมให้กินก่อนนะ
พี่เข้ามาข้างล่างเหรอ
เออไม่รู้มันโผล่มาตรงนี้อะ มันโผล่มาเองอะมันอยู่ๆก็โผล่มาตรงจุดที่เหมือนเด็กมันจะกินขนมกินนมมึงจำได้ไหมวันนี้กู เว้ย บอลมีเสียงวิ่ง มีเสียงวิ่ง
ได้ดิจำได้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ได้ยินไหม
ได้ยินอะไรวะ
เสียงหัวเราะหรือเปล่าหรือเสียงอะไรสักอย่างอ่ะ
ไม่ได้ยินอ่ะ แต่ได้ยินเหมือนเสียงวิ่งอ่ะวิ่งเหมือนวิ่งไปทั่วเลยอ่ะเหมือนดีใจอ่ะ ข้างหลังอะไรล่ะ ไม่มี ข้างหลังอะไรบอล ไม่มี เหี้ย ใครครับ บอลมันมีเสียงว่ะ แต่ซึ่งมันอยู่ใกล้กูมาก มันอยู่ใกล้กูมากบอลดูก่อนนะ บอล มือบนกระจก ไหนวะ มือบนกระจก ว้าวว้าว กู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 เดี๋ยวเดี๋ยวกูเห็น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  เลยดูให้เห็นดู
พี่อย่าให้มันไปอย่าให้มันหายไปเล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 ยไปดูไปดูไปดู
กูรีบอยู่กูรีบอยู่กู บนคือ บนคือมีอะไรวะบอล บนคือมีอะไร โอ้โห เฮ้ย
คือไกลๆตรงหน้าประตูเกือบเกือบหน้าประตูอะ
โอ้โหกูแม่งกูจะช็อกทุกคนนะ มาใครตามต่อพิมพ์ตามต่อพี่ ใครตามต่อครับพิมพ์ตามต่อนะพี่นะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะพี่นะเวลาเราไม่ได้มีเยอะนะพี่นะ ลุยเลยนะพี่นะตอนนี้ไลฟ์สดในสัมผัสหลอน Channel นะพี่นะ Channel นะพี่ซึ่งต่อไปจะเป็น Channel ใหม่ของเรานะครับนะใครไม่ได้กดติดตามกดถูกใจไว้ฝากกดติดตามกดถูกใจกันไว้เลยนะพี่นะสัมผัสหลอน Channel นะพี่นะนะครับนะฮะส่วนใครเวลาหาไม่เจอนะพี่นะ อ่ะเวลาใครหาไม่เจอเนี่ยผมจะไลฟ์ในป๊าบีสัมผัสหลอนแชร์ให้อยู่แล้วเพราะนั้นพี่กดถูกใจอย่างนี้ตีตั๋วหนึ่งทีนะครับนะฮะคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะพี่นะนะฮะคอมเมนต์สวัสดีครับสวัสดีค่ะตามต่อตามต่อลุยลุยอะไรก็ได้นะพี่นะแล้วก็กดแชร์สาธารณะแบบนี้พี่แชร์ปุ๊บขึ้นรูปโลกปุ๊บพี่พิมพ์คำว่าไวๆอ่ะเสร็จแล้วแค่นี้ถือเป็นการสนับสนุนรายการแล้วพี่นะแบบนี้พี่นะ นี่แค่นี้ถือเป็นการสนับสนุนรายการแล้วนะครับนะฮะ <coughs> อ่ะ นี่คือคนที่แชร์แล้วนะพี่นะนี่คือคนที่แชร์แล้วนะพี่นะเห็นไหมฮะ คนที่แชร์แล้วจะขึ้นรูปคนนะพี่นะคนที่แชร์จะขึ้นรูปคนนะพี่นะใครยังไม่ได้แชร์นะพี่นะมันยังไม่ขึ้นรูปคนพี่เห็นไหมครับเนี่ยยังไม่ขึ้นรูปคนไม่ขึ้นรูปคนเนี่ยตามต่อตามต่อพี่ พี่ตามต่อพี่ ผมก็เหนื่อยเพิ่มมานะขอกำลังใจด้วยการสักแชร์นะพี่ อยากให้ไปรถไฟอีกครับได้ครับคุณโอครับคุณโอท่าจีนครับนะฮะแชร์ให้นะพี่นะแต่ผมไปให้นะพี่นะ พี่โจแชร์แล้วนะพี่นะคุณแก้วกิ๊กแชร์แล้วนะครับธนวัฒน์แชร์แล้วพี่นะอริยาแชร์แล้วนะครับบุญยนุชแชร์แล้วนะครับพี่เมย์แชร์แล้วนะครับนะฮะ มามาให้กำลังใจกันครับคุณปองแชร์แล้วพี่โอแชร์แล้วนะครับนะฮะพี่รักแท้รักจริงแชร์แล้วคุณอยุธยาแชร์แล้วนะครับคุณเราเราลีวดี แชร์แล้วนะครับคุณซ่อมโน้ตบุ๊กอรัญญประเทศแชร์แล้วนะครับนะฮะคุณเกียรนันซีแชร์แล้วนะครับน้องน้องพลายแชร์แล้วนะครับ เจษดาแชร์แล้วนะครับภาวินีแชร์แล้วนะครับแม่พี่ตั้มแม่พี่ คิม น้องเจ้าคุณแชร์แล้วนะครับกนกพรยิ้มแย้มแชร์แล้วนะครับสายสุนีหน่อย สูงเนินอะไรอะไรแชร์แล้วนะครับนะฮะมานะชัยแชร์แล้วนะครับคุณหญิงแชร์นะครับคนปีเถาะราศีกันแชร์แล้วคุณพี่โอท่าจิตอ่ะทุกคนหลายๆคนแชร์แล้วใครยังไม่แชร์นะพี่นะก็ขอรับการ แชร์ให้หน่อยแล้วกันนะพี่นะนะครับนะฮะมันแชร์มันคือกำลังใจพี่หลายๆคนถามว่าแชร์ไปทำไมมันคือกำลังใจมันเป็นการทำธรรมทานของผมนะพี่นะส่วนใครไม่ได้กดติดตามกดถูกใจกับป๊าบีสัมผัสหลอนกันไว้ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจกันไว้เลยนะพี่นะรีบไปเลยนะพี่นะนะฮะกราบขอบคุณสามหมื่นสามพันท่านติดตามไว้ด้วยทุกแพลตฟอร์มช่องทางว่าจะเป็น Facebook ตุกติ๊กหรือจะเป็น YouTube นะพี่นะชื่อเดียวกันเลยนะพี่นะนะครับนะป๊าบีสัมผัสหลอนนะฝากเข้าไปกดติดตามกดถูกใจกันไว้เลยนะพี่นะใครไม่ได้กดนะพี่นะอ่ะ หนึ่งแล้วกัน YouTube นะครับภาพเสียงแนวนอนนะใครมารับชมไม่ทันนะครับใครมารับชมไม่ทันนะครับรับชมย้อนหลังใน YouTube นะครับพิมพ์ว่าป๊าบีสัมผัสหลอนนะครับนะฮะ บางคนหาไม่เจอนะพี่นะหาป๊าบีสัมผัสหลอนนะครับพี่นะฮะ เวลาใครมาดูรายการผมหาไม่เจอพี่นะครับไม่ต้องไม่ต้องตกใจพี่พี่แค่เข้ามาในป๊าบีสัมผัสหลอนตรงนี้ นะครับนะฮะพี่ไม่ต้องส่ง business มาพี่ผมขี้เกียจอ่านนะฮะเลื่อนลงมา ผมจะคอยแชร์ไว้ให้แบบนี้อยู่แล้วอ่ะเนี่ยไลฟ์เพจไหนไลฟ์เพจไหนผมจะคอยแชร์ไว้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าพี่ติดตามป๊าบีสัมผัสหลอน นะติดตามป๊าบีสัมผัสหลอนพี่จะได้รับชมทุกเพจนะพี่นะ นะครับนะฮะ <coughs> มา พีเตอร์ได้ยินเหมือนกูใช่ป่ะ แต่ข้างในมันไม่มีทางมีคนไง เวลาที่เหลือเรามีอยู่เท่าไหร่ลุยลุยให้ลุยให้หมดไหม เพราะเรามาไกลเรามาถึงแล้วเราต้องทำเต็มที่ เข้าใจป่ะ ลุยลูกอย่าให้เสียชื่อ นะ ส่วนสำหรับใครอยากได้หวยมีมีใครอยากได้หอยบ้างครับใครมีใครอยาก ใครอยากได้สระเอลอลิงขอไข่ครับใครอยากได้สระเอลอลิงขอไข่ครับนะพี่นะ <coughs> พิมพ์ไว้เลยนะเดี๋ยวผมจะขอให้นะพี่นะ นะครับนะฮะพรุ่งนี้นะไม่ใช่วันนี้นะพี่นะผมอ่าทูบอยู่ข้างนอกนะครับนะฮะ ทูบอยู่ข้างนอกนะครับนะฮะ มา พร้อมไหมเจเจอ พร้อมนะ ลุย <coughs> ใครพร้อมพิมพ์พร้อมเลยครับด่วนเลยครับพี่ ใครพร้อมพิมพ์พร้อมเลยครับนะฮะที่ผมให้พิมพ์เยอะๆเนี่ยเพราะว่ามันจะมีหลายคนที่เข้ามาดูแล้วไม่ได้พิมพ์นะพี่หลายคนที่เข้ามาดูไม่ได้แชร์หลายคนที่เข้ามาดูไม่ได้กดถูกใจเนาะนะฮะผมก็ไม่ได้หวังจากคนอื่นหรอกหวังจากด้อมผมนี่แหละกำลังใจผมนะพี่นะ พี่บอลพร้อมไหมนะ พี่บอล
ว่าไงว่าไง
พร้อมแล้วนะกูได้ยินเสียงข้างหน้ามันมีเสียงอะไรไม่รู้ดังตึกตึก
ข้างหน้าไหน
เนี่ยข้างหน้ากูเนี่ย ข้างหน้ากูได้ยินเสียงเหมือนการกระแทกอะไรสักอย่าง จริง เสียงมันดังตึกตึกเลย เจอ สติให้ดีนะ แต่ถ้ามันเป็นคนเนี่ยเขาต้องได้ยินแล้ว
เอาเลย เอาเลย
ไป ลุย หนู
ให้เวลาสิบหกนาที
โอเค ได้สิบหกมาเอาง่ายๆเดี๋ยวสองสามมึงเรียกกูด้วยแล้วกันกูจะออกทัน เดี๋ยวออกไม่ทัน นะฮะด้อม เสียงอะไรอ่ะ มีเสียงกระแทกอยู่ข้างใน เจอ มันเป็นเสียงกระแทกแล้วรถนี่มันเฮ้ยรถมันมามาตอนไหนอะ เมื่อกี้เรามามันมีรถอยู่เหรอ ใครพร้อมพิมพ์พร้อมมาเลยนะครับพี่นะฮะสี่ร้อยสามสิบห้าท่านนะครับขอน้ำใจคนละแชร์สองแชร์นะพี่นะไปลุยลุยลุยยังไม่กลัว รายการใหญ่เขามาทำไอ้นี่ป้าดูอยู่ วันนั้นเขาคนหลายหมื่นคนเลยเขาเขาขอเลขกันอยู่ถูกถูกเลขกันด้วยที่นี่ เขาเป็นการทำพิธงพิธีมีการเลี้ยงคงเลี้ยงอาหารละเป็นรายการใหญ่นะพี่นะเขามาทำแล้วเขาก็ถูกเลขกันไปนะพี่นะก็ถูกนะอ่ะ แต่นี่นมเนมเราเป็นคนซื้อมาฝาก เดี๋ยว เฮ้ย ใคร บอลมันมีเสียงกระแทกใกล้ตัวกูเลยว่ะ
เฮ้ยระวังด้วยดูดีๆด้วยนะ
เสียงอะไรอ่ะ เป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวนะ อันนี้น่าจะเป็นที่นั่งรอคนหรือเปล่า ที่นั่งรอที่เฮ้ยขี้แม่งเหมือนอยู่อีกโลกเลยอ่ะ
ตอนแรกอันนี้มัน
ตอนนี้มัน
มันเป็นป่าไม่ใช่ตอนนี้
ใช่มันเป็นป่าเลยพี่ เฮ้ยมันเหมือนอยู่อีกโลกเลยอ่ะ บอล กูไม่เคยเดินมาตรงนี้เลยเว้ย เหี้ยแล้วมึงอ้าว เดี๋ยวเจอ แม่งเอาจริงเว้ยเฮ้ย ไป เราเดินไปตรงที่ได้ยินเสียงไม่รู้เสียง มึงดูดิโคตรน่ากลัวเลย มันเป็นเหมือนอีกโลกเลยอ่ะไปเดินไป สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าท่านขอกำลังใจคนละแชร์สองแชร์นะพี่นะนะครับนะฮะ เจอไม่มีใครอยู่ข้างบนแน่นะ เพราะตรงนี้มันเหมือนเป็นเพดานที่มันเหมือนเป็นเพดานที่มันขึ้นไปได้อะ แล้วมันมีเสียง
ที่ส่องแล้วมันเป็น ต้นไม้มันรกปิดเลย
ใช่ป่ะส่องแล้วชัวร์นะไป เดินเข้าไป มีแสงไฟ แสงไฟไหนวะ เจ้า มีคนพิมพ์ว่ามีแสงไฟ เดินไปลุยเลย อย่าไปกลัว สาธุดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายอยู่ที่นี่ไอ้หนู <coughs> กลิ่นอะไรวะ กลิ่นอะไรไม่รู้ กลิ่นอะไรอะ
กลิ่นมันแบบ
อยู่ๆมันอึบมาเลยอะ
แพ้มาก
โอ้ยเหี้ย
มาเอง
แป๊บนึง ใครครับ มันมีอะไรไม่รู้ จริง
น่ากลัวมากเลย
ไม่ โอ้ยเดี๋ยวไปอย่ากลัว สาธุดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ ถ้ามีอยู่จริง ออกมาให้ผมพบให้ผมเจอให้ผมเห็นให้คนที่เชื่อว่าดวงจิตดวงวิญญาณมีอยู่จริง โลกหลังความตายมีอยู่จริงนะเจ้าค่ะเขาจะได้ทำบุญกันเยอะๆทำบาปกันน้อยๆนะเจ้าค่ะ คงห้ามใครทำบาปแน่เจ้าค่ะแต่ ให้เขาได้ทำบุญเพิ่มขึ้นก็ยังดี หรือทำบาปให้มันน้อยลงก็ยังดี เจอแต่ สาธุ มึงเห็นอะไรอ่ะรู้สึกอะไร
รู้สึกมันเหมือนใครเขายืน
แล้วกูเคยเห็นนะเว้ยมันเป็นเงาเดินตัดกูไปเลยนะ จริง เอาดิเจอไม่ใช่เล่นนะมึง เฮ้ย เสียงอะไร
เฮ้ย
เสียงอะไร
เนี่ยทางเนี้ย
เข้าไปดู ต้องดู เสียงอะไรไม่รู้ บอลมันมีเสียงอะไรไม่รู้ เข้าไปดู เสียงอะไรอ่ะ
อะไรร่วงอ่ะ
เสียงมาจากข้างในนี่เหรอ
เฮ้ยตรงนี้มันเป็นหินหรือเป็นปูนหมดเลยไม่ใช่เหรอวะ
ปูน
เป็นปูนใช่ไหม
ใช่เป็นปูนเป็นปูน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ แต่เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงเหมือนการหินกระแทกกัน เสียงแบบกระ หินกระแทกกันหินกระทบกันเมื่อกี้ เดินไปดิ เจอระวัง <coughs> นะครับนะฮะมาครับห้าร้อยสี่สิบสี่ท่านขอบคุณใจคนละแชร์สองแชร์นะพี่นะ นะฮะ เดินไปเจอ
เสียงรถส้มรถของเล่นสีส้มเหรอวะอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิดูอยู่เหมือนกันเนี่ย พยายามดูอยู่เหมือนกัน เป็นการกระแทก เป็นการกระแทกอะไรสักอย่างหนึ่งห้าร้อยสี่สิบเก้าท่านขอใจคนละแชร์สองแชร์นะพี่นะนะครับดุนดุนดันดันไปพี่นะฮะ เสียงของเล่นรถส้มเฮ้ยไหนเสียงของเล่นรถส้ม เสียงของเล่นรถส้ม ไหนวะรถส้ม ไหนอะ ไหนรถส้ม ไหนวะ มีเหรอ ดูที่ย้อนกลับมาดูก่อนมีคนบอกเห็นเขาเล่นรถส้ม เฮ้ยมีสีส้ม เดี๋ยว แล้วเขารู้ได้ยังไงอะ พี่ครับ <coughs> มันมี สีส้ม มันมีอย่างที่พี่บอกจริงๆมีผีชอบเงินไหมมีครับผีพนันครับพี่นะฮะ ผีพนันครับชอบเงิน เดี๋ยวนะทำไมเขาถึงรู้ว่ามันมี อะไรรสส้มอ่ะสีส้มๆอ่ะ เนี่ย สุดยอด สุดยอดพี่เห็นได้ยังไงครับ <coughs> มีคน เข้าใจ มีอีกอันหนึ่งเหรอไหนอีกอัน เจอแต่ข้างในที่มันมีเสียงกระแทก กูคิดว่าแม่งต้องมีอะไรอ่ะ จริง
เฮ้ย
อะไร
เห็นเงาดำเดินตัดผ่านเข้าไปอ่ะ
มึงเห็นอะไร ไอ้เจอ กูเคยเจอแล้วนะ แม่งเดินแบบ
เฮ้ย
เดินตัดไปเลยอ่ะ
เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยตัดไปเลยอ่ะ
มันอยู่ตรงบริเวณหินนี่แหละจริง นะฮะไปเจอเดินไปเลย ผมไลฟ์นานแล้วครับผมไลฟ์แต่สามทุ่มครึ่ง
หนึ่งสองสามไป
ไปไปเลยไปเลยไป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  เข้าไปดู มีป่ะ เจอ มึงเห็นตรงไหน
เนี่ยเขา
อือระวังไม้ ไม้หล่น
มันเป็นปูนไม่ใช่หรอ
ก็นั่นดีแล้วมันมีไม้ลงมาได้ยังไงอะมันเป็นปูน ปูนทั้งนั้นเลย
ไอ้เจ้ ไป
ไป
ไปเลยเจ้
เดินเข้าไปเลยเข้าไป เชี่ย บอล ไม้แม่งลอยต่อหน้าเลย ไม้แม่งลอยต่อหน้าเลยบอล ไม้ลอยต่อหน้าเลยบอล เจอ สตินะเข้าใจไหม
พี่ต้องเข้าแล้วพี่ต้องเข้าแล้ว
ต้องเข้าแล้วไป
ไปเลยพี่เข้าไปเลย
เข้าไป อืม มีอะไรอ่ะ เจอดูดิมีอะไร ฮะ เมื่อกี้อันนี้มันลอยกูเห็น กูเห็นไม้อันนี้ลอย
ข้างบนมันไม่มีไม้มันเป็นแต่ปูน
ก็ใช่ดิแต่กูเห็นอันนี้ลอยใครก็เห็น กูว่ามีคนเห็นน่ะ อะไรอะไรเดี๋ยวแป๊บนะกูอ่านคอมเมนต์นี้ก่อนนะ งงครับ คุณ จี จี เอ็ม งงครับ
อะไรมีอะไร
ไม่รู้
มีอะไรผมไม่เห็นผมเห็น เห็นแต่ไม้วางอยู่เดี๋ยว
ไม่ใช่ไม้วางอยู่ไม้แม่งลอยต่อหน้ากูเลยจริง อ่ะถ้าแน่จริงมึงลอยอีกทีดิอ่ะ ถ้าแน่จริงมึงลอยอีกทีกูไม่กลัวเว้ย เชี่ย เจอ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 รอกูด้วยรอกูด้วยเจอไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอกูด้วยรอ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 อย่าวิ่งอย่างนี้ มึงต้องให้เกียรติคนแก่อย่างกูวิ่งก่อน โอ้ยเชี่ยสัตว์ตีนแตกเลยมึง มึงเห็นอะไรวะ
เข้าไปดิอย่าท้าเลยอย่าไปนี่เข้าไป
โอ้ยเข้าไปเหี้ยกูวิ่งออกมาถึงนี่แล้วกูบอกเลยเชี่ยแม่งมีชัดเลยบอล โอ้ยเจอสัตว์ตีนแตกเลยอ่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เดินไป อย่าไปกลัวสาธุดวงจิตเจอ ดุดกูเห็น เหมือนมีใครยืนอยู่ มึงดูดิ เหมือนไอ้คนที่ไม่มีหัวยืนอยู่อะ สม สมเหี้ย สม เจอ
มีไม่มีแล้ว
ส มไม่ มัน มัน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  มัน เจอ เหี้ยมากเอ้ย เดินไปดิเข้าไปดูเข้าไปดู เข้าไปดู
เฮ้ย
เดี๋ยวเจอเจอ มึง เข้าไปเลยเข้าไป เข้าไป เข้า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 ไปเข้าไป เข้า กูไม่รู้ กูเห็นอะไรกูก็บอกแบบนั้น เจอมึงเห็นอะไรไหม เมื่อกี้กูเห็นตรงนี้เลย กูเห็นตรงกลางเลย
เฮ้ย
มันได้ยินอะไร
เสียงแม่งเสียงใครร้องวะ
ไอ้เหี้ย
แม่งอย่างหลอนเลย
มึงเจอมึงเอาดีๆเดินเข้าไปเลย
พี่ต้องเข้าแล้วพี่ เหลืออีกห้าทีพี่เข้าไปเลยพี่
ไปไป เข้าไปเลย เดี๋ยวเวลาหมด เดี๋ยวเวลาหมดเดินเข้าไปเลย เดินเข้าไปเลย สุดเหี้ย
โอ้ยห้องนี้
มัน เจอ เสียงมาจากหลัง มึงหรือเปล่า ไม่เหี้ยเด้อ
อะไรเหี้ยเรื่องอะไร
ไม่ใช่เมื่อกี้มันมีหัวโผล่มา ไม่รู้กูเห็นหัวโผล่มา เดี๋ยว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 เป็นไปไม่ได้เหี้ย จ้า จ้าเหี้ยจะรอเดี๋ยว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 รอรอเดี๋ยวไม่วิ่ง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 ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้เราต้องเดินเข้าไปดูเข้าไปเลยเข้าไปเข้าไปเข้าไปเราต้องเห็นดิเราต้องเห็นเราต้องเห็น ขอทีเดียวขอทีเดียวขอช็อตเดียวขอแสดงความกล้าช็อตเดียวเดินเข้าไปเลย กล้าๆหน่อยเดินเข้าไปเลย อะไรอ่ะ คืออะไร
ตัวบ้าเกเลย
คืออะไรวะ
เหี้ยบ้าเกเลย
ไหน
เหี้ย
โอ้ยเชี่ยแมงมุมตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ยเชี่ยตัวใหญ่ใช่ไหม เดินเข้าไป เดินเข้าไป สาธุดวงจิตดวงวิญญาณ ถ้ามีอยู่จริง นะครับนะฮะ เดินเข้าไปดิ อย่ากลัว มี มีไหม เดินเข้าไปเลย ให้คนเขาเห็นกันไปเลยว่ามีไหม มีไหม ให้คนเห็นไปเลย แต่เมื่อกี้กูเห็นน่ะ มึงก็เห็นใช่ป่ะ
มือเห็นแต่หัวไม่เห็น
อืม เฮ้ย เสียงไม้หล่น เสียงไม้ขยับ
แม่งโยกแม่งโยก
ขยับ ขยับ
แม่งโยกย้าย
โยกแม่งโยก
โยกย้าย
โยก โยกย้าย เจอไอสัตว์ มันเหลือเวลาน้อยแล้ว วิ่งใส่เลย ถ้าเจอ
พี่ อีกสามนาทีออกทันไหม
ถอยถอยไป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 ถอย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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เชี่ยแมงมุมไอสัตว์ตกใจแมงมุม ไปเดินไป ถอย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 สามนาทีไม่เอาเดินไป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 
เดี๋ยวดีนะ
สาม ไม่ต้องวิ่งขนาดนั้นไม่ต้องวิ่งขนาดนั้นใจเย็นสติสติ สติไม่ต้องวิ่งขนาดนั้น เรารู้ว่าเราเดินออกได้ ไม่ต้องวิ่งขนาดนั้นอืม เข้าใจป่ะ
ไม่ได้วิ่งแล้วมันมีเสียง
เดินไปจุด ออก เชื่อกูถอย ถอย
ทางนี้
ทางไหน
ทางนี้
ทางนี้ก็ได้
ได้
ไม่ได้หรอ
ทางนี้ไม่ได้
ไม่แน่ใจเอาไปไปทางไหนก็ไป เร็วๆสามนาที มีเวลาแค่สามนาที ไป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  เนี่ยผมว่าไม่ค่อยอยากจะไลฟ์ให้ TikTok ให้ดูอะเพราะว่า นะคือชอบก็ดูไม่ชอบก็ไม่ต้องดู นะไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าการจะคอมเมนต์อะไรอ่ะคือวุฒิภาวะของคนอ่ะมันบ่งบอกเลยว่าอายุเท่าไหร่ นะครับนะฮะ คือคุณชอบคุณก็ดูคุณไม่ชอบก็ไม่ต้องดู นะครับนะฮะผมก็เปิดให้สำหรับคนที่เขาอยากดู เนาะ นะฮะเอ้ย บางทีผมก็ผมก็ไม่เข้าใจหรอก นะ ไปไหน ชัวร์เปล่า นะฮะ เฮ้ย น่าสงสารชีวิตมึงจริงๆเลยกูเห็นกูเห็นคอมเมนต์ใน TikTok แล้วกูสงสารชีวิตมึงจริงเลย อืมจริงนะน้อง เอาตรงๆเลยนะ คนติดตามรายการผมเนี่ยเขารู้นะคนที่เขาดูเนี่ยเขารู้ นะน้องนะ อืม น่าสงสารจริง น้องชอบฮาไหมล่ะน้องน้องทักโทรมาหาพี่ไหมล่ะหรือมาเดินกับพี่ไหมล่ะ มาเดินกับพี่สัก อี พี ไหมล่ะ ฮะ มาเดินกับพี่อีสัก อี พี ไหมล่ะ user ศูนย์สี่เจ็ดเนี่ยสี่เก้าสี่หกศูนย์หนึ่งเก้าเก้าเนี่ย ฮะมาเดินกับพี่สัก อี พี ไหมล่ะ อย่าร้องแหกปากก็พอนะ เก่งๆอย่าวิ่งก็พอ นะเจอทางไหนไอ้เหี้ย เอาดีๆนะมึงนะโอ้ทางนู้นไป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  นะ
พี่บอล
อืม
เหลืออีกนาทีเดียว
ค่อยๆไปค่อยๆไป ไป ไม่อ่านละ กูปิดแล้ว TikTok ขยะทั้งนั้นเลย อ่ะขี้เกียจจะเล่นอ่ะเนี่ยแหละที่กูไม่ค่อยอยากจะไลฟ์ TikTok นะมีแต่ขยะอ่ะ ไปเดินไป ต้องปิดต้องปิดเจอต้องปิดต้องปิดต้องปิดบอลเป็นไงบ้าง โอเคไหมเดี๋ยวกูปิดก่อนเจอ เมื่อกี้เปิดตรงไหนเปิดตรงนี้ป่ะเดี๋ยวกูปิดก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังปิดธัมมังปิดสังฆังปิดข้าพเจ้าขอปิดด้วยนะโมพุทธายะปิดด้วยนะโมพะทะปิดด้วยเท้าจตุรวันทั้งสี่ ข้าพเจ้าขอประทานอนุญาตที่เที่ยวทางเจ้าป่าช้าดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายอยู่ที่นี่สัมภเวสีทั้งหลายอยู่ที่นี่ ข้าพเจ้าขอปิดสถานที่แห่งนี้ด้วยนะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุ บอลเว้ย เฮีย โคตรร้อนเลย
โคตรหลอนเลยข้างนอกอะ
ข้างนอกเป็นไงวะกูได้ยินเสียงผู้ชายคุยกันอยู่ข้างนอก
แม่งวิ่งตรงหน้ารถผมอะแม่งวิ่งจากฝั่งนี้ไปฝั่ง
ไม่ตอนที่กูเปิดแผล
เสียงวิ่งไอ้เจ้ามึงวิ่งไง ลองวิ่งนี้ลองวิ่ง
เงาวิ่ง
วิ่งไปไหน
ลองทำท่าวิ่งทำท่าวิ่งนะ
เร็วกว่านี้
เร็วกว่านี้ก็
เร็วกว่านี้
ไปกว่านี้อีกเหรอ
เออ
เอาวิ่งปับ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 
มันเหมือนวิ่งแข่งกันเหรอ
เสียงเดียว
แล้วข้างในอ่ะ
เพราะ พอผมได้ยินเสียงปุ๊บผมเปิดแฟลชด้วยเปิดแฟลชปุ๊บผมหันเลยเว้ย
เออ
เสียงมันยังไม่เข้าไปสุดป่าเลยมันอยู่ตรงเนี้ยปุ๊บแต่มันไม่มีเลยไม่มีอะไรเลย แต่เสียงวิ่งอะมันปุ๊บเข้าไปในนี้แต่มันไม่มีอะไรวิ่งเว้ย
อืม อืม สุดยอดกูบอกแล้ว location นี้โดนกันทุกคน นะพี่นะอ่ะเต็มที่แล้วพี่วันนี้พวกเราก็เต็มที่แล้วพี่นะเพจแรกก็กราบขอบพระคุณนะครับนะฮะเมื่อตอนสามทุ่มครึ่งนะครับนะฮะไลฟ์ในสัมผัสหลอนข้ามไปนนผีคนรับชมประมาณเกือบ สองพันห้าร้อย คนนะพี่นะก็กราบขอบพระคุณนะพี่นะส่วนเพจที่สองก็เกือบเกือบ พันแปดร้อย พันเก้าร้อย คนก็กราบขอบพระคุณเพราะมันดึกแล้วนะพี่เนาะส่วนเพจนี้ก็ประมาณห้าหกร้อยคนนะพี่นะก็ดีใจนะพี่นะ
ใช่ ผมต้องเปิดแฟลชอะ
นะฮะก็ดีใจนะครับแต่พี่ๆที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมนะฮะช่วยกดถูกใจนะพี่นะคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้เรานะครับนะฮะหรือถ้าใครแชร์ได้มารับชมเราย้อนหลังก็แชร์ได้ก็กราบขอบพระคุณนะพี่นะ การแชร์มันเป็นการเพิ่มกำลังใจพี่นะครับนะฮะเป็นการเพิ่มกำลังใจให้เราเท่านั้นนะพี่นะครับไม่ได้มีอะไรหรอกนะฮะ
ดีนะ
อ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรบอล ฟังดิพี่
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ เสียงใครเดิน
ใครเดินอ่ะ เออเนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นเสียงแค่ตรงนี้เว้ย โอเคโอเคโอเค อะไรเนี่ย
แต่ตอนกูเปิดเพจสามกูได้ยินเสียงจริงๆตอนที่ได้ยินเสียงผู้ชายอ่ะ
แล้วก็
กูได้ยินเสียงผู้ชายอยู่บริเวณมึงนี่แหละอยู่มามาแถวเราเนี่ย ไม่มีใครเข้ามาใช่ไหม แล้วมีใครขี่มอเตอร์ไซค์มาปะ
ไม่มี
มีรถสี่สูบมีมอเตอร์ไซค์อะไรมาปะ
ไม่มี ไม่มีไม่มี ไม่เข้ามาข้างในไม่มีเลยผมนั่งอยู่คนเดียวล้วน
โอ้โห โอ้โหสุดยอด เนี่ยพี่พี่ดูไว้นะครับนะฮะแม้กระทั่งคนที่นั่งอยู่ที่กองก็คือคนเดียว ผมบางทีเดินคนเดียวอันนี้วันนี้ผมดีเจอมันยังมาเดินด้วยนะพี่นะสองคน
ๆโอ้โหโคตรดีเลย
ไม่งั้นไม่งั้นกลายเป็นว่าผมเดินกับผมอยู่คนเดียวไอ้บอลเดินอยู่คนเดียวเหมือนกันนะพี่นะ
ใช่ตอนนี้ดีหน่อยพี่อยู่สองคนผมอยู่คนเดียว
อ่า เออใช่เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินเข้ามาเดี๋ยวแอดมินมามันก็อยู่สองคนไงเออเดี๋ยวแอดมินเข้ามาเย็นๆอ่ะ
เออพี่
มึงเชื่อไหมแอดมึงเชื่อไหมแอดมินหลับ มึงไม่มึงเชื่อมาตอนนี้แอดมินหลับเพราะว่าแอดมินเนี่ยไม่ได้ปักหมุด
เงียบ
เงียบ ไม่เป็นไรไม่ต้องว่าเขาอย่าไปว่าเขาเขาทำงานดึกทำทำงานทำงานเหนื่อยอย่าไปว่าเขา โอเคอย่าอย่าว่าแอดมินโอเคครับพี่ๆเพื่อนนะครับนะค่ำคืนนี้ไม่หลอนมากก็หลอนน้อยแต่ขออนุญาตแฝงด้วยธรรมทานทุกไลฟ์นะครับนะฮะเพื่อให้ทุกคนได้เชื่อว่าดวงจิตดวงวิญญาณมีอยู่จริงโลกหลังความตายมีอยู่จริงคิดดีทำดีพูดดีนะพี่นะ ไม่ต้องทำใครเขาเดือดร้อนนะพี่นะแล้วก็มีหิริโอตตัปปะอยู่ในใจมีความเกรงกลัวต่อบาปมีความละอายใจต่อบาปนะพี่นะอย่าคิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีนะครับนะฮะค่ำคืนนี้ไม่หลอนมากก็หลอนน้อยขออนุญาตส่งพี่ๆทุกท่านนะครับเข้านอนฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วพรุ่งนี้เราพบเจอกันครับสามทุ่มครึ่งพี่สวัสดีครับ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 
ดูที่จะไปฉาย